สวัสดีจ้ายายเอ็มพาเลาะจ้า
สวัสดีพี่น้อง
มื้อนี้ยายสิพาเก็บเห็ดอยู่กลางไร่เด้อจ้าพี่น้อง
มาหา
เอางัวเข้าคอกพ่อย
มากรีดยางนี่พี่น้องเนี่ยบ่ได้มาหาเห็ดถ้ามาหาเห็ดก็มีกระตาพร้อมนี่น่ะ
อ่ะจิ้มตา
มีดก็บ่มีมีแต่มือกับไม้ บ่ได้เอาไม้จิ้มบ่ได้ไหมจิ้มเห็ดนั่น
งามจะเห็ดปวกจ้ะ มาทางนี้ตา โอ้มันเป็นผลดอกหนึ่งบ่ จ้ะ เป็นเห็ดปวกจ้ะพี่น้องออกกลางให้อีกแล้วจ้ะพี่น้อง
ดอกบ่งามพี่น้องมันนั่น แมงปวกกิน บ้งกินหอยกิน แต่ของเพิ่นกินน้ำ
แต่บ่หลายก็สิไปป่นไปแกงแล้วเนาะจ้ะพี่น้อง
โอ้เพิ่นนี่ที่ละมันนั่น ก้อนหมูที่เนาะเพิ่นน่ะ
ออกเมื่อวานนี่มั้งพี่น้องเนี่ย
ก้อนหมูโอ้ย
ไปป่นไปป่น
โอ้พี่น้องเอ้
พี่ดีดอกหนึงพี่ตาตามาดอกนี้ก่อน
ย นั่นละของนึง
ตาไปเอาตัวนี้ก่อนเอาตัวนี้ก่อนเอาตัวนี้
นี่
มาพี่น้อง พี่น้องว่าเป็นเห็ดปวกหยังเนาะจ้ะนี่
อืมเลย
ฮะ
หมดแล้ว
ก็เป็นคลิปบ่ยาวปานใดเด้อจ้ะพี่น้อง เบิดแล้วบ่ มารวมกันเบ้อ
เห็นแล้วมันมืดแล้วเว้ย
จุ่มมันย้ายกันบ่ละดอกเนาะจ้ะเดี๋ยวอัน ที่เราบ่อยู่พุ่น เรื่องงัวนะ
อืม
ยอดมันก็ซ้ำนี่แหละจ้ะพี่น้องเห็นบ่จ้ะนี่แนมพี่น้อง คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายเนาะจ้ะเยี่ยมพอรอจ้ะไปคลิปสั้นๆเด้อจ้ะพี่น้องคลิปนี้ก็สวัสดีจ้า สรุปผลงานจีบใหม่จ้ะพี่น้องมาเจออีกแล้วจ้ะพี่น้องนี่ เห็นบ่ตาเอา
โทรศัพท์เลย
บ่รู้
เก่าดิน
ไอ้จ้ะนี่
สักเก่า หรือป่า ป่าของบ่
อ๋อกระป่าเห็นแล้วก็เอาแล้ว อีพีสองเด้อจ้านี่ เดี๋ยวจะสรุปผลงานเอาไว้ที่หลังนะ นี่จ้ะ
ถือกัน
ว่านก็บ่ได้เลาะแล้วนี่
มันติดเด้
ฮะ ว่าก็กินมาเจนี่สิน
มันติดเว้ย
ยางมาพี่ตา ให้ยางจ้ะ จ้ะดอกหนึ่งงามเลยจ้ะดอกหนึ่ง น้อยนี่บ่จ้ะดอกงามๆจ้ะพี่น้องมาอีกดอกหนึ่งตา พี่พี่สามดอก
ขาเงาคน
เดี๋ยวเลาะเบิ่งอีกต่อก่อนเด้อจ้ะพี่น้อง จ้ะมันเฒ่าจ้ะพี่น้องมาเอาตานี่ตานี่ ดอกหนึ่งนี่
ข้างนี้เราก็ยังเขาบ่เท่าเลย
เดี๋ยวมาเก็บก่อน ดอกหนึ่ง
นี่มันเท่า
เอาไปอ๋อนะจ้ะพี่น้องเฒ่าเบิด ฝนตกบ่ได้มาให้จ้ะพี่น้องมาก็บ่ได้เลาะเบิ่ง
เขาบอก
พี่จ้ะดอกหนึ่งงามๆจ้ะพี่น้อง กิน เดี๋ยวดอกนั้นไปไป
ข้างหลังข้างหลัง
เห็นบ่ยายบ่เห็นเห็นบ่ได้จ้ะพี่น้อง จะได้ออกอยู่เด้อนี่จ้ะพี่น้อง พี่ทั้งพี่ทั้งพี่ เฮ้ยในให้ยางจ้ะพี่น้อง ออกแล้วจ้ะพี่น้องออกเป็นย่ายๆเด้อจ้ะพี่น้อง นี่จ้ะดอกหนึ่งจ้ะ เดี๋ยวยายรอเบิ่งอีกก่อนจ้ะพี่น้อง อีกสองดอกจ้ะพี่น้อง บ่ได้เอาตามาจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวรอเบิ่งอีกก่อนจ้ะพี่น้อง ดูผลงานจ้ะพี่น้องปองปายจ้าเบิ่งตาให้เพิ่นเบิ่งแหน่ ได้แกงหน่อยหนึงเนาะจ้ะแกงได้ประมาณถ้วยหนึงแล้วจ้ะพี่น้องคลิปนี้บ่มีหยังหลายจ้ะเยอะเอ็มพาเลาะจ้ะขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกติดตามเด้อ จ้ะฝากไว้อีกมื้อหนึงจ้ะ วันที่เท่าไหร่ก่อนมื้อนี้ วันที่ยี่สิบจ้ะ เดือนสิงหาจ้าคลิปนี้ก็สวัสดีจ้า